สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวดีที่ตอนนี้นะคะสำหรับผู้ประกันตนทุกคน เตรียมรอลุ้นเรื่องเงินชราภาพ 3 ขอที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้ทางประกันสังคมได้มีการชี้แจงออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการนำเรื่องเงินชราภาพ 3 ขอเข้าที่ประชุมในวันอังคารที่ 5 มีนาคมนี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเตรียมลุ้นกันได้เลยว่าจะมีการอนุมัติออกมาไหมนะคะ เนื่องจากว่าทางกระทรวงแรงงานได้มีการเสนอเงินประกันสังคมในช่วงเกิดวิกฤต ขอแบ่งออกมาใช้ก่อน 30,000 บาทได้ไหมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการกล่าวผ่านรายการโทรทัศน์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะว่าจะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขทางเลือกประกันสังคมเพื่อแก้ปัญหาในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี 3 หัวข้อด้วยกันก็คือ 1 จะขอเลือกเป็นเงินบำเหน็จหรือบำนาญ 2. ขอคืนเงินเมื่อเกิดวิกฤตโดยไม่เกิน 30% หรือสามารถแบ่งเงินออกมาใช้ได้ 30,000 บาท แล้วก็ 3 ก็คือขอกู้เงินโดยนำเงินชราภาพเป็นประกันเงินกู้สำหรับเงินชราภาพขณะนี้ก็คืออยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 ล้านล้านบาทนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่อง3ขอตรงนี้นะคะ ก็คงจะต้องรอว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมแล้วก็ได้ผลสรุปออกมาว่ายังไง เพราะว่าเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็อยากจะให้ผู้ประกันตนมีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนกับข้าราชการ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานนะคะ ยามแก่เฒ่าเนาะหรือว่าประเทศชาติก็ไม่ต้องแบกภาระตรงนี้เยอะนะคะ ก็เลยมีการนำเรื่องตรงนี้เนี่ยประชุมกันระหว่างทางประกันสังคมกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นเกี่ยวกับเรื่องของการคืนเงิน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมก็จะมีการคืนเงินให้อยู่แล้วนะคะ ในกรณีที่จะเป็นรับบำเหน็จก็คือรับเป็นเงินก้อนหรือว่าถ้ารับเป็นบำนาญก็จะได้รับบำนาญตลอดชีวิต คือตรงนี้เนี่ยมีให้กับผู้ประกันตนทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมก็มีการจ่ายเงินบำนาญตลอดชีพอยู่แล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้แล้วก็ยังมีการออกกฎหมายเพื่อรับประกันบำนาญ 60 เดือน ซึ่งแต่ก่อนถ้าเกิดคนที่รับบำนาญก็จะได้แค่ 10 เดือน ถ้าเกิดว่าเสียชีวิต อย่างเช่นหมายความว่า เดือนที่ 1 เดือนที่ 2 แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยทายาทจะได้รับบำนาญต่ออีกแค่ 10 เดือน แต่ตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็มีการผลักดันกฎหมายเพื่อที่จะขยายให้มีการคุ้มครองบำนาญต่อเนื่อง 60 เดือน ก็คือถ้าผู้ประกันตนเสียชีวิตเดือนที่ 1 ที่ 2 ทายาทก็จะได้รับอีก 58 เดือนรวมเป็น 60 เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางประกันสังคมเขาทำให้กับผู้ประกันตนทุกคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็อยากจะช่วยเหลือผู้ประกันตนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้รอก่อนว่าเดี๋ยววันอังคารทางท่านรัฐมนตรีสุชาติก็จะนำเรื่องกฎหมาย3ขอตรงนี้เข้าครม.ว่าจะมีการคืนให้กับผู้ประกันตนในลักษณะไหนนะคะ เพราะว่า อย่างม.39 เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าก็คือถ้าเกิดว่ามีการนำเงินตรงนี้มาคืนก่อน เงินส่วนที่จะได้รับในส่วนที่เป็นบำนาญก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าอย่างม.39 เนี่ยถ้ามีการคืนเงินเก็บให้ไป เงินบำนาญลดลง เพราะเราเอาเงินมาใช้แล้ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เขาก็จะต้องไปพิจารณาอีกทีว่าเขาจะคืนให้ในรูปแบบไหนที่จะทำให้มัน balance ได้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วอันนี้คือความคืบหน้าที่แน่นอนที่สุดว่าจะมีการนำเข้าครม.ในวันอังคารที่ 5 นี้ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะสำหรับเรื่อง3ขอขอกู้ขอคืนขอเลือก ซึ่งตรงนี้ว่าจะได้ออกมาทั้ง 3 แบบเลยไหม แล้วก็จะได้รับเงินกันเท่าไหร่ จะอนุมัติแบบไหน ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งทุกท่านแน่นอนนะคะ ยังไงรอติดตามอีกแค่วันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนตอนนี้ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการลดอัตราเงินสมทบก็คือมาตรา 40 ลดแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามติครม.อนุมัติออกมาแล้วกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราชกิจจายังไม่ประกาศออกมาทางประกันสังคมก็ไม่สามารถที่จะลดอัตราเงินสมทบตรงนี้ให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จ่ายเต็มไปแล้วก็สามารถขอคืนส่วนต่างได้นะคะ ส่วนมาตรา 33 กับ 39 ได้ลดเช่นเดียวกันนะคะ ลดเยอะด้วยนะ อย่างมาตรา 33 ที่เคยจ่ายอยู่เดิม 750 เหลือจ่ายแค่ 150 นะคะ แล้วก็มาตรา 39 จากเดิมที่จ่ายอยู่ 432 จะจ่ายแค่ 91 บาทเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าลดเยอะพอสมควรเลยนะคะ ก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ได้ แต่ว่าสำหรับม.33 และม.39 จะลดเพียงแค่ 3 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มที่เดือนพฤษภาคม มิถุนาแล้วก็กรกฎาคม 3 เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ในช่วงนี้จ่ายเต็มไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดเดี๋ยวก็รออีก ช่วง 3 เดือนนั้นที่เขาจะลดนะคะ แต่ว่าลดไหมลดแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องเงินคนกลางคืนนะคะ ตรงนี้ก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันเลยว่าทำไมถึงไม่ได้ทุกคน เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อย มีสมาคมสมาพันธ์รับรอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมนะคะ ก็แจ้งว่าให้ผู้ประกันตนลองดูว่า เนื่องจากว่า ในช่วงแรกที่มีการเยียวยากลุ่มคนกลางคืนเนี่ยกลุ่มลิเกลำตัดตรงนี้เนี่ยยังถูกสั่งปิดด้วย แต่เนื่องจากว่าพอเข้ามาเป็นเดือนหลังๆแล้วเนี่ยกลุ่มลิเกกลุ่มลำตัดอะไรตรงนี้เนี่ยเขาเปิดให้สามารถทำงานได้แล้ว แต่ว่ากลุ่มคนกลางคืนที่เป็นนักร้องนักดนตรีผับบาร์คาราโอเกะตรงนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็เลยช่วยเหลือเยียวยากลุ่มที่เป็นคนกลางคืนที่อยู่ในสถานบันเทิงเท่านั้นนะคะ กลุ่มที่เป็นลิเกลำตัดตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางประกันสังคมเขาชี้แจงออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับหรือว่าไม่ได้รับยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมานิดนึงนะคะ ว่าทำอาชีพไหนทำไมเราถึงไม่ได้ เราจะได้ช่วยตรวจสอบกันดู แต่ว่าใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวแต่เงินยังไม่ได้รับนะคะ สามารถติดต่อที่ทางประกันสังคมได้เลย ส่วนใครที่ตอนนี้ยังขึ้นเป็นสีแดงอยู่นั่นก็หมายความว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ที่พูดถึงทั้งกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มอาชีพกลางคืนเลยนะคะ ใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนำ statement ย้อนหลัง 6 เดือนติดต่อประกันสังคมได้เลยค่ะ เพราะว่าใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวทางประกันสังคมจะมีการจ่ายเงินเยียวยาแน่นอนค่ะ ยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตาม ข่าวใส่ขวดและน้อยไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครค่ะ